Yo, Eagle Eye โว้ย Holy rap. Let's get it.
อยู่ในวงการมากี่ปีไม่ต้องมาทำเป็นพูด สิ่งที่ควรทำคือปิดซิปหูรูดปากกูลงมาแรปไม่ใช่พวกตัวกระจอกในทิชชู่และไม่ต้องมาสู้กูไม่คุยกับพวกกากสายลมพัดมาให้กูแรปเป็นคิวบาร์ทำปิวหายเป็นลับตาด้วยวิชาที่ฟลิปมาเรียกกูว่านักข่ายามวิการแรปมึงยังกระจอกเดี๋ยวกูไล่ไปล้างจานกูแรปแบบกระแทกแต่กู flow เป็นนิทานมาวิจารณ์สร้างมาตรฐานเป็นวิทยาทาน และไม่ต้องมาทำเป็นคิดนานแรปเชียร์อะไรกูฟังและรำคาญ และพวกมึงเลยคิวกันมากี่คนใครก็ช่วยไม่ได้ไม่มีเทพสกี่องค์แรปกูฟิลระดับสูงทำตังงีงง ถ้ามึงคิดจะหาเรื่องกูบอกเลยว่าผิดคน Eagle High อยู่สูงเกินกว่าที่พวกมึงนั้นควรจะวัด อยากจะเข้าก็เข้ามาซัดแต่กูขอแรปขอแรปแบบชัดๆชัดๆระดับมันต่างเกินหยุดเอามาเทียบมาทัดมึงนั่งลงพับเพียบกูมาแดกเบี้ยเดินบนทางเรียบจะขวางทางยักษ์สัตว์ใครมาขวางทางกูไอ้ fuck motherfucker.